โอเคค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy and Trader นะคะ วันนี้ and Trade ได้กำไรแล้ว เดี๋ยวเราจะมาถอนผ่าน Skrill กันค่ะ Skrill คือ e-wallet นะคะ ที่สามารถถอนได้ตลอดเวลา แล้วก็เร็วเร็วมากเลยนะคะสำหรับการถอนเงิน จะได้รับเงินค่อนข้างเร็ว ถ้าเทียบกับถอนผ่านช่องทางธนาคารนะคะ เดี๋ยวจะพาไปถอนเงินกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราเปิดโปรแกรม IQ Option มาคลิกที่โปรไฟล์ตรงนี้นะคะ รูปโปรไฟล์ตรงนี้ แล้วก็เลือกถอนเงินนะคะ ก่อนที่เราจะถอนเงิน Skrill เราต้องไปเปิดบัญชี Skrill ก่อนนะคะ เราต้องมีบัญชี Skrill อยู่แล้วนะคะ เราถึงจะถอนเงินได้ คราวนี้เดี๋ยวเรามาที่หน้าจอเบิกเงินนะคะ แล้วก็ Skrill เลือก Skrill แล้วก็พิมพ์อีเมล Account ของ Skrill นั่นเองนะคะ แล้วก็ใส่อีเมลไปนะคะ อันนี้คืออีเมล Account ของ Skrill ที่เราสมัครไว้นะคะ อันนี้เราต้องพิมพ์อีเมลเราให้ถูกต้องนะคะ อันนี้คือถูกต้องละ คราวนี้เดี๋ยวเราใส่จำนวนเงินค่ะ ใส่ไป 1,000 บาทนะคะ ค่าถอน2%นะคะ อันนี้คือค่าธรรมเนียม 30 บาท กดถอนค่ะ เรียบร้อยค่ะ นะคะ ก็รอเงินเข้านะคะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขั้นตอนการถอนผ่าน Skrill เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ถอนได้ไวแล้วก็ได้รับเงินเร็ว อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือได้รับเงินเรียบร้อยแล้ว ส่งเงินไปแล้วนะคะ ขอจบ EP 4 เพียงเท่านี้นะคะ